หลายคนยังไม่รู้ค่ะว่าแกงส้มที่เข้มข้นเขามีเทคนิคการทำแบบนี้นี่เอง อยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกันค่ะ ส่วนผสมที่ใช้เดี๋ยวแม่ฝนจะแปะให้ที่คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องจดแค่กดแชร์คลิปไว้ดูวันหลังได้เลย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลานิลค่ะนำไปต้มให้สุกก่อนนะ ตามด้วยกระชายค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้น ตามด้วยพริกแกงส้มแล้วก็กะปิ ส่วนผสมอื่นๆก็จะมีกุ้งสดค่ะ ไข่ไก่ตามด้วยยอดชะอมแล้วก็ดอกขจรนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกนำกระชายที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนำมาตำให้ละเอียดค่ะ พอละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเฉพาะเนื้อปลาที่เราต้มนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำรวมกันค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงส้มตามด้วยกะปิ วันนี้แม่ฝนใช้เป็นพริกแกงส้มใต้นะคะ ใครทานเผ็ดไม่ได้ก็ปรับรสตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันตำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกัน เนื้อปลาก็จะมีความฟูประมาณนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะตักพักเอาไว้ก่อนค่ะทุกคนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำชะอมไข่กันนะคะ เริ่มจากใช้ไข่ไก่ประมาณ สี่ถึงห้า ฟอง ตามด้วยยอดชะอมหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ต่อไปก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆทอด เพื่อให้ชะอมของเรานั้นค่อยๆสุกแล้วก็เหลืองดีค่ะ ใช้ไฟแรงเกินไป เดี๋ยวชะอมไข่ของเราจะไหม้แล้วเดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ แล้วก็กลับด้านให้สุกสม่ำเสมอกัน สีแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็นำไข่มาหั่นให้เป็นชิ้นค่ะ จะหั่นชิ้นประมาณไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลย แต่ว่าอย่าเล็กจนเกินไปนะคะ ถ้าใครอยากหั่นไข่ให้สวยๆ รอให้ไข่เย็นตัวก่อนแล้วค่อยหั่นก็ได้ หั่นได้แบบนี้แล้วเราก็จะพักเอาไว้ค่ะ พอได้ไข่เสร็จขั้นตอนต่อไปเราจะไปแกงกันแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปใช้ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วเราก็จะใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้ลงไป คนให้เครื่องแกงแล้วก็น้ำละลายเข้ากันดีค่ะ รอให้น้ำเริ่มร้อน ขั้นตอนต่อไปปรุงรสได้เลย แม่ฝนก็จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ความเปรี้ยวปรับตามชอบได้เลยนะคะ ต่อไปก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งก็ต้องล้างทำความสะอาดผ่าหลังให้เรียบร้อย หลังจากนั้นพอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแสดงว่าใกล้สุกแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ดอกสลิดหรือว่าดอกขจรลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอน้ำแกงเริ่มเดือดอีกครั้ง เราก็จะใส่ไข่ชะอมที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติ ถ้าสมมติว่าความเปรี้ยวยังไม่พอ แนะนำว่าให้เติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวจะทำให้แกงส้มของเรานั้นมีรสชาติจัดจ้านมากขึ้น แล้วก็มีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ ถ้าพริกแกงใต้ทำแกงส้มเมื่อไหร่ต้องใส่น้ำมะนาวด้วย อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้แกงส้มที่น้ำแกงข้นๆ สีสวยๆ รสชาติอร่อยแรงค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดมากๆ ใครยังไม่เคยลองลองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครลองทำแล้วอย่าลืมส่งรูปมาอวดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย